สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่า เข้ามาติดตามช่องตาเพ็งสายเลาะ วันนี้ตาเพ็งสิพาลงทงลงทา หายังเขียดครับ หลังจากห่างหายไป เป็นอาทิตย์ครับ ลุ้นไปเชียร์เป็นกำลังใจตาเพ็งครับมื้อนี้สิมานบ่ครับ ไปครับไปลุ้นกันครับ พอแล้วพี่น้อง ตัวแรกแหกหมาน งามครับ ใสสวยๆเลยครับ ตัวที่สองพี่น้อง มีอีกตัวครับ มาอีกแล้วหนึ่งตัว อืมพี่น้อง ผมนี่เห็นสี่ เป็นไปแล้วสอง ในพอโต้บ่นอพี่น้อง นี่ตัวหนึ่งพี่น้อง อยู่ใกล้กันพดครับ เลยว่าได้สี่ตัวได้ตัวเดียว อืม อยู่เพิ่นมาอยู่น้ำกันเนาะ เห็นเทละตัวบ่มีพลาดพี่น้อง มีเพิ่นมาจุ่มกันอยู่ ตัวหนึ่งเต้นไปแล้วครับ หยุดไม่หยุดหยุดไม่หยุด หยุดแล้ว อยู่นี่เลยพี่น้อง จึ๊บ เจอแล้วอีกหนึ่ง ปล่อยแล้วครับ เด้อพี่น้อง เอฟ ซี มา จับเขียด กับตาเพ็ง กลางเว้นบ่ค่อยมีเวลาไปหาเปิดหาเคลียร์ หากินกลางคืนแล้วครับ ปล่อยแล้วพี่น้อง นี่แหละครับ อีกแล้วหนึ่งตัวโอ้เต้นเร็วพี่น้อง เต้นหายทันหมดนอน อึ๊บอึ๊บอึ๊บ ไปแล้วไปแล้ว เขาเฟื่องหายจอย กับตัวหนึ่งครับ เห็นไฟมันเต้นขึ้นกระแทกกระแทกสูงเต้นขึ้นเมื่อไรครับ อีกแล้วหนึ่งตัว มับ เด้อพี่น้องมาคุบเขียดกับตาเพ่ง มันตาเพ่งฝนว่าท่านตกเพราะเถื่ออยู่พี่น้อง มีแต่ลิ้นลิ้นเดี๋ยวก็ผ่านนี่ครับตัวนึงครับ ถ้าอื่นมันตกแห้งครับ ตกจนน้ำ เต็มกันหน้าก็มีครับ ตกจังสันของมันสิจับเขียดมวนครับ พออีกแล้วครับ จึ๊บ จับไปจะมาไกลจะได้ปนแล้วพี่น้อง นี่แล้วครับ มับ ต้องให้อากาศ ห่อนเบาๆก็นี่ครับเขียดสิออกหลาย เจออีกแล้ว เจอเหรอ เจออีกแล้วแต่มันเต้นพี่น้อง นี่ไง เข้าไปในหลืบในไง ส่องเห็นแล้วก็ต้องจ้องไว้ให้ดีพี่น้อง มันเต้นดีครับ นี่ก็ว่าเห็นมาแต่ไกลๆแล้วครับนี่ ว่าแต่เพิ่น เมบบ่แม่นเพิ่นเมบเด้อครับเพิ่นเต้นเต้นหาย ตัวนี้ก็น่าสิเต้นหายอีกครับนี่ น่าจะใช่ เราจ้องไว้จนว่ายังจะเต้นได้อยู่ เอาตัวใหม่ก็ไล่ เจออีกแล้ว ครับอีกตัว ตัวนี้งามอยู่พี่น้อง ใหญ่ๆงามๆเลยตัวนี้ครับ สวยๆเลยเออ เยื่อแตก โอ้ยแล้วพี่น้อง มับ แม่นี่งามๆพี่น้อง โอ้ย เยื่อแตกเลย แม่นี่งามๆครับ ใสใหญ่ๆสวยๆ เจออีกแล้วหนึ่งตัว นั่งเทิงกันแท้พี่น้อง มับ งาน เห็นทีละสองต้องหาย ได้ทีละตัว เห็นล่ะ เต้นบับบับ เต้นวับวับแวมแวม หายสนครับ เจออีกแล้วครับ ครับอีกตัวหนึ่ง นี่งามๆครับ จึ๊บ ตัว ปึ๊บ โอ้เยี่ยวแตก เห็นบ่พี่น้อง เสียงไฟออกมันจังเห็นตัวเขียด คุบที่ละ มับ โอ้เสียงคุบดังมับ
ตัวบักใหญ่เลยพี่น้อง
เสียงคุบว่าแต่สิขี้แตก ครับตัวหนึ่ง มับ อีกตัวหนึ่งพี่น้อง อีกตัวหนึ่งพี่น้อง พอเทีละสองบ่เคยได้ ต้องได้ตัวหนึ่งหายตัวหนึ่ง อีกหนึ่งตัวครับ บนคันนา วับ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  ตาเพิ่นแล้วเพิ่นถอยเขาก่อนขี้ไถพี่น้อง สิเห็นบ่สิได้บ่ สิได้บ่สิได้บ่ จึ๊บ จึ๊บ ไปแล้ว นี่ท่านอยู่ครับพี่น้องท่านอยู่ ครับอีกตัวหนึ่ง พออีกแล้วครับตัวหนึ่งครับ เจออีกแล้วหนึ่งตัว โอ้แม่นี่งามๆครับ ใสสวยๆเลย มับ อื้อหือตัวใหญ่ๆงามๆเลยพี่น้อง ซ้ำกบหน่อยเลย นี่แล้วครับ มับ ยังมาพอตาเพิ่นเพิ่นถอยเขาก้อนขี้ไถอีกแล้วพี่น้อง เห็นอีกบ่ตัวนี้ ถอย อึ๊บอึ๊บเต้น ออกไปเต้น ตึ๊บจึ๊บ คุบคุบ ท่านบ่พี่น้องท่าน ไปอีกแล้ว จึ๊บ เออ <laughs> ท่านเร็วครับ แม่นี่งามๆพี่น้องเต้นแล้วโอ้ย ฟังสาบ่ทันซ้ำพี่น้อง แม่ใหญ่ๆงามๆ นี่เหรอครับ ไปจะมากับมันอยู่แล้วพี่น้อง เดี๋ยวพ่อแกงแล้วครับ มันอยู่ครับ ปล่อยแล้วครับ มับ นี่เหรอครับตัวหนึ่งครับ เจออีกแล้วหนึ่งตัวครับพี่น้อง งามๆครับ ครับตัวหนึ่งกำลังเต้นขึ้นขั้นแท้ครับ ปล่อยแล้วครับ แม่นี่งามๆเลยครับพี่น้อง แม่ใหญ่ๆสวยๆเลย เจออีกแล้วครับพี่น้อง เจออีกแล้วครับพี่น้อง อีกตัวบนคันนาหาย เต้นไปจ้อย เห็นอีกแล้วครับพี่น้อง อึดตุ้ย ดุดดุดเอาก้อนขี้ไถ ไม่ได้เปิดแฟลช เปิดไฟ พออีกแล้วครับ งามๆครับ แม่นี่งามๆเลยพี่น้อง แม่นี่สวยๆเลย แม่บักใหญ่เลยครับบู้ ฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ช่องตาเพ็งสายเลาะด้วยเด้อครับเด้อ ที่ลืมบ่ได้คือกดกระดิ่ง เพื่อที่ได้ แจ้งเตือนคลิปต่อๆไปครับ วันนี้ก็ถือว่ามันอยู่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ